สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Rivals กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในวันนี้เราก็ยังอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Twin Pillars เช่นเดิมนะฮะ ซึ่ง เอ่อวันนี้เราอยู่กับคุณโฟเดตนัทนะฮะเล่นเป็น Commander Solomon นะฮะอยู่ในลีกไทบีเรียมหกนะครับ เปิด เปิดมาเนี่ยก็โดนเลยนะครับผม โอ้โห รถเก็บแร่จะแตกไหมครับ แตกเรียบร้อยนะฮะอื้อหือ เป็นฝีมือของฝั่งสีน้ำเงินนะฮะฝั่งซ้ายนะคุณ เอ็ม ดี เอส หนึ่ง นะ เป็น Commander เอ่อ ชื่ออะไรนะ Commander Jackson นะ อยู่ในลีกไทบีเรียมหกเช่นกันนะครับ อ่า โอ้โห เปิดด้วย เอ่อ มันชื่ออะไรนะ Jump Jet Trooper นะฮะ อย่างดุเดือดเลยนะครับ เปิดมาสอง สองหน่วยนะสอง squad นะ รู้เรื่องเลยนะครับผม จริงๆเรียกว่าหน่วยไม่ได้ต้องเรียกว่าหมู่นะฮะ คือศัพท์ ศัพท์ภาษาไทยคำว่า squad เนี่ย อ่ามันเขาจะบัญญัติไว้ว่าหมู่นะฮะ ไม่ใช่หน่วยนะ คนละความหมายกันนะ อ่ะ ทีนี้ก็คือออกมาสองหมู่รถเก็บแร่พังนะ ฝั่งสีแดงนี่คือเสียเปรียบทางด้าน economy ไปแล้วเรียบร้อยนะ แล้วตอนนี้ไปครับฝั่งสีน้ำเงินออก Predator มานะครับผม โอ้โหใช้ skill ของ Commander Jackson นะ Enhance ให้กับตัว Jump Jet นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปปะทะนะครับผมเรียบร้อยครับ โดน Rhino เก็บไปนะ ตรงนี้ Predator เข้ามายิงเครื่องยิงจรวดบึ้มไปแล้วนะ จังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินกำลังจะได้ยิงนิวเคลียร์นะครับ แล้วสุดท้ายก็ถูกยิงออกไปจนได้นะ ฝั่งสีน้ำเงินเป็นฝ่ายได้ยิงก่อนนะ ฝั่งสีแดงก็โดนไปแล้วนะครับผม โอ้โห ส่วนตอนนี้ฝั่งสีแดงจะแก้ทางไงครับ สีแดงเอา Rhino ไปยิงสู้กับทหารอ่ะก็ได้อยู่นะ จริงๆแล้ว แล้วตอนนี้ ฝั่ง <coughs> ฝั่งสีแดงก็เสีย Rhino ไปแล้ว แล้วตอนนี้สีน้ำเงินนี่สร้าง Predator ออกมานะครับ ใช้ skill buff ด้วยนะ Heroic Charge นะครับ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่และโจมตี เอ้า skill หายไปแล้ว โอเค เอฟเฟกต์อยู่ได้แป๊บเดียวนะ จังหวะนี้ว่าไงครับ Predator คือเน้นเน้นยิงไปที่รถเก็บแร่นะฮะฝั่งฝั่งสีน้ำเงินนะ ยิงรถเก็บแร่ฝั่งสีแดงนะครับ จะแตกก่อนไหมครับรถเก็บแร่หรือว่าฝั่งสีแดงจะเก็บได้ก่อนไม่ทันนะครับรถเก็บแร่แตกไปอีกหนึ่งคันนะโอ้โห อ่ะฝั่งสี ฝั่งสีน้ำเงินไว้ไงครับ สร้างเอ่อ Shockwave Trooper มานะฮะแล้วก็ buff นะครับผม เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงนี่ถึงกับต้องเล่นอากาศยานนะครับ ออกตัว Talon มานะ ฝั่งสีน้ำเงินว่าไงฮะ น้ำเงิน unit ต่อต้านอากาศยานนั้นก็มีแค่ Slingshot กับตัว Rhino นะ อ่า มาแล้วนะครับผม Slingshot นะ แล้วตรงนี้เอ่อมีเครื่องบินทิ้งระเบิดด้วยแต่ว่าเขาไม่ได้สร้างสนามบินนะฝั่งสีน้ำเงินนะตอนนี้ Slingshot ยิง Talon ร่วงไปแล้วเรียบร้อยนะ จังหวะนี้ฝั่งสีแดงกำลังจะได้ยิงนิวเคลียร์นะสีน้ำเงินต้องเข้าไปขัดขวางให้ได้นะครับ เข้าไปคุมแพลตฟอร์มเรียบร้อยครับผม เกมพลิกกลายมาเป็นฝั่งสีน้ำเงินคุมนิวเคลียร์ได้นะฮะแล้วก็ถูกยิงออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม ฝั่งสีแดงแตกนะครับผมโอ้โห เรียกได้ว่าวุดวิดนะฮะเส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะฮะเกมพลิกแบบสุดๆเลย <laughs> อ่าคือฝั่งสีแดงนะเกือบจะได้ยิงนิวเคลียร์อยู่แล้วนะแต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่อ่าเรียกได้ว่าปั๊ม unit ออกมา วุดวิดนะฮะก็คืออ่าปั๊มตัว Jump Jet Trooper เข้าไปคุมแพลตฟอร์มได้พอดีนะทางฝั่งขวานะส่วนฝั่งบนนี่ก็ส่ง Predator เข้าไปได้ทันเวลาพอดีเป๊ะเลยนะ อ่าทำให้ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ เอ็ม ดี เอส หนึ่ง ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ